จุกรูจุกรู
จุกกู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 
นี่ใครนะน้องน้องแมงมุม น่ารักจังเลย
แมงมุม
น้องแมงมุม
โอเคครับอันนี้หมอดูหมอดูโอเค
น่ารักจังเลย
สุขสันต์วันเกิดเลยเลยเฮง เลยเลยเฮงสุขภาพแข็งแรงบอยโอ้โหมาหายไปไหนมาบอย บอยหอยดิหอยดิหอยดิ ในวันที่มาดูบีจี รถเยอะครับวันนี้บอกเลยเพราะเป็นวันอาทิตย์ ส่วนนี้ก็ ช็อปเมกะช็อปใหม่ ว้าว นี่ครับบรรยากาศเต็นท์ ถึงแล้วครับบรรยากาศครับ อ่านี่ก็เต็นท์นะครับปะเดี๋ยวเราวันนี้เรามาช้าครับเดี๋ยวเราขึ้นอัฒจันทร์กัน เดี๋ยว เราไปดูกันครับปะเข้า อะไรนะเดดว่าอะไร
มามาดิมาเชียร์ขอนแก่น
<laughs> อะไรนะมามาเชียร์ขอนแก่นเหรอ
ต้องไปเจองูกัดอีกมั้งวันนี้
สวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> กองเชียร์ชาวต่างชาติครับโอเคแม่วันนี้สามแต้มเจอกันพี่น้อง วันนี้สีเหลืองเลยนะไปเยือนเหรอเราไปเยือนเหรอ <laughs> วันนี้วันนี้เท่าไหร่ดูแล
เอาง่ายๆเอาสามหนึ่งสามหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวเจอบนสนามพี่ อ่ะครับอ๋อ
S ไหนครับ
เอสครับ
S หนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ใช่ปะ ได้ปะ
ขอลูกค้าเป็น S หนึ่งนะครับ
อ่ะโอเค เหลือต้องใบหนึ่งทำไงเนี่ย เฮ้ยหน่อยมาได้ไงวะ มาอยู่ประตูนู้นเหรอ เฮ้ยดีใจด้วยนะนิวชนะแล้ว อันนี้พี่ชื่ออะไรนะครับแนะนำ พี่เด่นนะวันนี้วันนี้ต้องตามแล้วเพราะพี่ชูแล้วเนี่ย กี่โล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 ชู
สองศูนย์ก็น่าจะโอเคอ่ะ
ได้เดี๋ยวเราไปดูกัน ครับผม นี่ครับนักเตะก็เดินลงสนามครับ สวัสดีครับ ชูนิ้วชูนิ้ว นี่ชูนิ้ว นี่คือภาพบรรยากาศครับ เอ๊ะนักเตะก็เดินลงแล้วครับเดินลงสนามแล้วครับ เฮ้ยอันนี้ก็ คนเยอะเหมือนกันนะพี่นะ นะวันนี้ก็คนเยอะนะเยอะนะผมว่าเยอะนะ โอเคครับนี่คือภาพบรรยากาศครับ อันนี้คือภาพบรรยากาศครับสนาม บี จี สเตเดียมครับ นี่นักเตะก็ลงสู่สนามแล้วครับอันนี้ก็ไทยลีกนัดที่สิบเก้าครับที่รับการมาเยือนของนครปฐมยูไนเต็ดครับโอเคเดี๋ยวมาชมกันครับ
จุกรูจุกรู
จุกเกอร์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 
นี่ใครนะน้องน้องแมงมุมเนี่ย น่ารักจังเลย น้องแมงมุม
แมงมุม โอเคครับอันนี้หมอดูหมอดูโอเค
น่ารักจังเลย
อุ้ยโอ้โหเจนิสขึ้นเร็ว ทุกทีเจนิสจะไม่ค่อยขึ้นขึ้นช้า อ๋อบ้านเขามา
ขอนแก่นไง
เหมือนเราไปขอนแก่นก็ต้องไปเร็ว
เช้าไป
อ๋อบ้านเขา
ห้ามแวะไปขอนแก่น
แล้วแล้วอะไรนะ
ไปขอนแก่นห้ามแวะ
เที่ยวไม่ได้ห้ามเที่ยวห้ามเที่ยว
ไปแล้วถึงบ่ายสองมั่งพอเตะทุ่มหนึ่งไปนั่งอยู่
อันนี้นินทาครับนินทาเจนิส
ห้ามแวะถ้าไปขอนแก่นแล้วรถจะไม่พาแวะ
อ่าเกมเริ่มแล้วครับบีจีเราก็ทีมยาวครับเสื้อสีน้ำเงิน ส่วนขอนแก่นก็ แดงดำครับ กองหลังตัวใหม่ครับบอกเลยปึ๊กบอกปึ๊กไว้ก่อน เหนียวไม่เหนียวบอกปึ๊กไว้ก่อน วี อาร์ โดนนะเนี่ย กรรมการ ดูกล้องครับ วี อาร์ มาแล้วครับ
ชี้
จุดโทษโดนครับโดนจุดโทษ ขอนแก่นได้ได้จุดโทษครับ โอ้เซฟได้ โอ้เซฟได้เซฟได้ เซฟได้ครับเซฟได้เหลือเชื่อ เหลือเชื่อเหลือเชื่อ อะไรนะ เซฟได้ครับเซฟได้เซฟได้พิสารเซฟเซฟเซฟ นึกว่าจะโดนนำแล้วป่ะ <laughs> รอดรอด ห่วงยาวรถไถเหรอพี่ <laughs> รอดห่วงยาวรถไถเหรอแม่นอนเลย อ่ะอ่ะ นึกว่ามีรถไถแจก
ไอ้โย กูเล่นเกมได้เว้ย
พูดไปเล่นไป เล่นเล่นที่ไหน บ้าเถอะ
เขาบอกว่าเขาอยู่จังหวัด
กะเพราหมู แล้วก็ ไข่แล้วกัน แล้วอะไรดีอะครับ มันตัวเลือกน้อยนี่นี่นี่โอเค มาครับสาระอยู่เย็นครับ มาแต่หมด เฟดดี้ครับเฟดดี้ ทำไมวันนี้ขาดเกินเกินเยอะมากเลย แพทริกครับแพทริกครับจิงได้ครับ ได้ตังค์แล้ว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 
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ใครอ่ะใครอ่ะ
ตื่นแล้ว
ทำไมอ่ะเขาเป็นไรอ่ะ เป็นลมเหรอบัญชีเดิมเหรอช็อกเหรอช็อกเหรอทำไมอ่ะ
ต่อครึ่งแรกไปเยอะพี่
ต่อไปเยอะเลยสลบตอนนี้ ตอนนี้บีจีก็นำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
แพทริกแพทริก
แพทริกครับแพทริกยิงครับ
ครับยิงไปแล้ว
ไอ้ไม่ไม่ให้โอนป่ะให้โอนเลยป่ะ
ยังพี่ใจเย็น
ยัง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 
ครึ่งสอง
โอเคเดี๋ยวมาดูเหลืออีกประมาณสามนาทีครับไม่รวมทดเวลาครึ่งแรกโอเค เท่าไหร่แล้ว ใครยิงใครยิง
ทดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกหกนาที
ทดหกนาทีครับ
นี่ไงล่ะ โยกเยอะไปหน่อย
หมดเวลาครับหมดเวลาการแข่งขันครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ บีจีปทุมยูไนเต็ดครับสามารถทำประตูขึ้นนำขอนแก่นยูไนเต็ดอยู่ที่ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
มาแล้วมาแล้ว
และช่วงนี้ครับแฟนฟุตบอล
พี่สาร
อีสาน
พี่สารพี่สารเอ๋ โนชดาอิซานอิซาน ตังตังเยี่ยม
เน่ เฟรดดี้
เฟรดดี้
โชมี่โชมี่
โกเมสโกเมส แพทริกแพทริกวาเลชู เฮ้ยอันนี้นักเตะใหม่ชื่ออะไรนะ
I love you
อ่ะ
ก้าไหนวะ
ต่างชาติไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยได้ยินว่าอะไรนะได้ยินอะไร
ผมได้ยินอะไรขวานสักอย่าง
เฮ้ยได้ยินอะไรสันขวานเหรอ เซเดเล็กเซเดเลย
โดยในวันนี้
สวัสดีครับเขาครับเรียกเรียกคนบอยนะ
พี่บอย
น้ำน้ำพี่อามบอยบอยบอย อยากให้น้ำลงจริงเลย
ถูกเจ็ดคนได้อะไรอะพี่
อะไรวะ
อ่ะเดียวสิบเอ็ดตัวจริงอะถ่ายถูกเจ็ด
เจ็ดคนตายเลยนี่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 
ว่าไงพี่
เขาเขาบอกว่าโอ้โหดีดีดีกับผัวแล้ว
เฮ้ยมึงทิ้งผัวเอ้ย มึงทิ้งเมียมึงยังนี่อีกเหรอ
อะไรวะทิ้ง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 เมียไม่เจริญ
ไม่เจริญนี่เฮียเดี๋ยวดู
โอเคตามนั้น
ขอโทษเมียก่อนนะขอขมาเมียก่อน
โอเค เดี๋ยว
คิดถึงนะกระต่ายแสบว่า
ลพบุรีเจอกัน
เจอกันลพบุรีครับ
โอเคครับ นี่บรรยากาศพักเครื่องครับ ตอนนี้แมคคอร์ดอะไรเป็นว้าวมีผึ้งด้วย แมคคอร์ดบีจีครับ <laughs> แน่นอนอ่ะไอ้ กินอะไรอ่ะ มันมีด้วยอ่ะตรงนั้นก็ต้องซื้อเนอะ คนสวยถ่ายหน่อย
พอถ่ายไปนะตัดออก
แน่
นี่แล้วลงด้วยนะ
เดี๋ยวต้องขอเฟซเราละขอที่เหลือได้ป่ะสวัสดีครับ
พอเขาเห็นบ่อยพวกนี้อีกแล้ว
สวัสดีสวัสดีค่ะเท่าไหร่เท่าไหร่เดียเท่าไหร่ดีคะเท่าไหร่ดีชูนิ้วชูนิ้ว มาแล้วโดนแล้ว โอ้โห วันนี้เท่าไหร่ดีสกอร์ สามเลยเหรอ ทางบอลดีว่ะได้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 ดีทางทางบ้านเออดีกว่าหวังแน่นอน ไม่ดีกว่าหวังแน่นอน
ถ้าทางบ้านไม่แย่ไม่มานี่หรอก
เออ
เย็น
ว่าไงครับ
สองศูนย์ครับมีโอกาสครับ
ผมว่าสามวันนี้สามแน่ สามศูนย์ป่ะพี่
ห่วย
อะไรพี่
เท่าไหร่
สามศูนย์
เท่าไหร่แทน
สี่ศูนย์พี่
สี่ศูนย์ เด็กวัดเท่าไหร่
เอาสองศูนย์
สองศูนย์ สามศูนย์เลยเหรอ
ครับผม
นี่คือภาพบรรยากาศ มาแล้ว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 
ใหญ่บ้านอีกแล้ว
ยิงเลยยิง
โอ้โหไอ้วะเดียวมึงดูบาซิลปลอมปะวะ
โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โหโดนเสมอตีเสมอหนึ่งหนึ่ง อะไรครับเนี่ยง่ายเกินไปวะเนี่ย
บอลปล่อยให้เขานี่เฉยเลยไม่เดินเลย
ขอนแก่นครับตีเหมอหนึ่งประตูต่อ
เช็คบ้าอะไร
เช็คโกครับ ได้ครับหนึ่งหนึ่ง บีจีเขี่ย อะไรครับเนี่ย ได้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  ตรชาติตุลชาติครับ ตุลชาติครับตุลชาติ ตุลชาติครับ มองทำประตูได้ครับ บีจีก็นำสองหนึ่ง
เก้าอิซานมาดีอามาดอและผู้เล่นลงสนามมาแทนหมายเลขสี่สิบห้านัทวุฒิสุข
นัทวุฒิสุขครับ
หมายเลขสิบเจ็ดกาสุโตะนรสิงห์ออกผู้เล่นที่ลงสนามไปแทนหมายเลขห้ากฤษณากาแมนผู้เข้าชมทั้งสิ้น หกพันแปดร้อยเจ็ด ท่านครับ
หกพันแปดร้อยเจ็ดท่านครับ สารัชอยู่เย็นครับสารัชอยู่เย็นครับ สารัชอยู่เย็นครับ ที่ภาพบรรยากาศครับนำสามหนึ่งครับ ต้องต้องต้อง เท่าไหร่แล้วน้องนายใครยิงใครยิง แล้วลูกที่สองใครยิง เอาแล้วรู้แต่ลูกที่สามแล้วลูกแรกอ่ะ แล้วลูกที่สองอ่ะนรชาติ เสื้อสีเหลืองก็แบบมาจากไหนอ่ะ สวยเลย ฮะ เสื้อเสื้อ ฮะ เอาจริงเหรอสวยอ่ะฤดูกาลไหนอ่ะ เอาเหรอสวยอ่ะไหนไหนหมุนเนี่ยหมุนตัวพี่ เออ นี่ครับ อยู่เอเอครับ <laughs> โอเคแหมมีความสุขเลย โอ้ สวยสวยแฮกแฮกแฮก โอ้ เจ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  เจเจเจยิงครับ เจชนาธิปครับยิงเข้าครับ สี่ประตูต่อหนึ่ง นี่ครับ เจครับ ชนาธิปครับยิงครับ นำแล้วสี่ประตูต่อหนึ่งสลานนท์สงสัยต้องนั่งยาวแล้ว
ใช่ครับผมลองต้องแบบไปมือสองก่อนแล้วกัน
จบนะนะนะดอบดอบสลานนท์นะต้องเป็นพิสารชั่วโมงนี้ต้องพิสารแล้วดูแล้ว อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งเจมาแล้ว
ครับทดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังหกนาที
นาทีจบสามทุ่มพอดีเลย
หกนาทีครับ แต่ว่าวแต่ว่าว
สบายสบายเดิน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 
ฮะ
นิสานกับนิก้าเนี่ย
เออ
กับนิก้า
เน่เน่สลานนท์นี่ต้องนั่งยาวๆเลยว่ะดูละ จริงชื่ออะไรนะ
ดีอ่ะ
ชื่อจริงชื่ออะไรนะคนเนี้ย
นิก้านิก้านิก้า
จอร์เจียจอร์เจียชื่ออะไรนะ
รู้แต่ชื่อชื่อหน้านิก้า
นิก้า
ชื่อหลังอะไรเซเต้
จอร์เจียจอร์เจียชื่ออะไรตากล้อง
คนสวย
คนสวย
คนสวย น้องน้อง คนสวยคนสวย
คนสวย
เมมเต็มยัง
ไม่ไปนั่งไม่ไปถ่ายฝั่งนู้นวะ
น้องคนสวยหันมาหน่อย
ฮะ เราไม่ไปถ่ายฝั่งนู้นอ่ะ เอาอีกลูกอ่ะห้าหนึ่งไปเลย
ไม่หมดแล้วมันหมดแล้ว แค่นี้ต้องก็บัญชีเดิมแล้ว ต้องบัญชีเดิม
หมดเวลาครับหมดเวลาการแข่งขัน
บีจีปทุมยูไนเต็ด สามารถเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไปได้ด้วยผลประตูรวม สี่ประตูต่อหนึ่งครับ
สี่ประตูต่อหนึ่งครับ นักเตะ ขอนแก่นครับ มาขอบคุณแฟนบอลบีจีครับ ถ่ายรูปนี่ก็ นักเตะขอนแก่นก็ไปขอบคุณครับแฟนบอล
รู้เก่งแต่รู้เก่งก็นอนไม่ได้
นี่ก็นักเตะเดินไปขอบคุณครับ
บ้านเรายังนอน
บีจีครับก็เดินมาขอบคุณแฟนบอลครับ
ราชิดาซัน
อันนี้นักเตะบีจีครับ
ราชิดา กำมาได้
นี่โนซิดะครับ
Team of blue and white. Team of blue and white. The team of blue and white. But white! B G P U!
นักเตะครับ
เฮ้ยนี่มันลองคิวอ่ะ
ไหนอ่ะ ใช่ เรียกไงลองเจียวอันนี้นักเตะขอนแก่นครับ
แล้วเขาฝาแฝด
ทักได้ทักได้ทักเป็นภาษาอังกฤษนะแพทริกอ่ะ
Patrick! Patrick! Patrick!
อันนี้แพทริกแพทริกเรียกแล้ว
Patrick! Love you!
Love you แม่แน่นอน โอ้เด็กๆขอเสื้อใหญ่เลยครับ
เบอร์สิบหก
พี่เจเข้าแล้ว ลาเนล
ไปจี้ลงเอาลงเด็กไปจี้ลงครึ่งแรกอะ
นี่นักเตะบีจีครับ
ไอ้เสื้อเทาเนี่ยที่จะไปเล่นสิงคโปร์ครับ อันไหน เสื้อชุดชุดเทาเนี่ย หมดเลย ที่จะไปสิงคโปร์
เอานั่นนั่นไอหวังนี่ว่ะไอหวังโนซิดะ
เฮ้ยนั้นนั้นไอ้
นี่แหละ แล้วครับอันนี้ครับพิสาร พิสารตลานนท์ สุดสวยสุดสวย หันเรื่องสุดสวยหันเรื่อง ตั้งตั้งอ้อย เร็วขับเต้นหน่อยเร็วขับเต้นหน่อย
ลูกหนึ่ง
สวยสุดในสนามว่าตากล้อง
ผมครับ
นนท์นักเตะก็
กดหรือเปล่าเนี่ย
ให้แจกลายเซ็นไปมาแล้วถ่ายรูป
ยิ้มไม่เห็นไอ้นี่เลยไม่เห็น
ก็จบแล้วครับบีจีก็ชนะชนะอะไรวะ อ๋อชนะขอนแก่นครับอยู่ครับไปสี่ประตูต่อหนึ่งโอเคป่ะเดี๋ยวเรากลับมาครับเดี๋ยวนัดหน้าเราไปลพบุรีกันไปลพบุรี
เอาพี่โยไปปล่อยลพบุรีที่สาม
ลิงลิงหายไปเยอะลิงไม่มีเยอะตอนนี้ นัดนัดเดชครับนัดเดชพี่มกครับพี่มก บอปอปอ เดี๋ยวว่ากินเทียนเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมกินเทียนเออปอ สุขสันต์วันเกิดเลยเลยเฮงเลยเลยเฮงสุขภาพแข็งแรงบอยโอ้โหมาหายไปไหนมาบอย หน่อยบอยบอยหอยดิหอยดิหอยดิ